รู้ไหมครับ เรื่องอะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่ ทำงานกับช่างแล้วเกิดปัญหากันขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชี้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำงานร่วมกับช่างหรือว่าผู้รับเหมาให้ราบรื่นนะครับ มีเจ้าของบ้านท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ปรึกษาเรื่องนี้เข้ามา ผมก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามเข้าไปว่าทำไมถึงได้ทำงานกับผู้รับเหมาแล้วมีปัญหาทั้งที่จริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็มีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องต่างๆก็พร้อมนะครับ เมื่อเราได้คุยกันไปเราก็พบว่า มีประโยคหนึ่งนะครับ คือเมื่อเวลาที่ทางเจ้าของบ้านทำงานกับผู้รับเหมาก็อยากจะสนิทคุ้นเคย เพื่อให้ผู้รับเหมาตั้งใจทำงานให้มากขึ้นและงานสำเร็จมากขึ้นนะครับ แต่ มีประโยคต้องห้ามอยู่ประโยคนึงครับ ที่อย่าไปพูดเล่นกับผู้รับเหมาหรือช่าง หรือแม้กระทั่ง คนส่วนใหญ่ก็คือ ไม่มีเงิน ประโยคนี้นะครับทำให้ผู้ฟังเกิดความไม่มั่นใจนะครับ โดยเฉพาะในการทำงานกับ งานในสายงานก่อสร้าง ซึ่งต้องใช้เงินในการหมุนในการที่เอาไปใช้จ่ายต่อไป ถ้าหากว่าท่านเจ้าของบ้านหรือ เจ้าของโครงการ ไปพูดประโยคนี้ว่าท่านไม่มีเงิน จะทำให้ความเชื่อมั่นลดลงอย่างมากนะครับ และท่านเชื่อหรือไม่ว่า แม้แต่ประโยคเดียวคำเดียว ก็จะติดตรึงในความคิดคำหนึ่งและจะเกิดความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นและปัญหาต่างๆจะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ระวังให้ดีนะครับ ระวังที่ว่าอย่าพูดว่าไม่มีเงิน ติดตามข่าวสารสาระดีๆได้ที่เพจช่างหมีปลดล็อกงานก่อสร้างนะครับ ขอบคุณครับ